สวัสดีค่ะทุกคนปายตากลมนะคะ อยู่ในช่วงเที่ยวไปกับปายนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ไปชมบรรยากาศงานกันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ ยังไม่มืดนะคะ ก็ผู้คนก็หนาตามากๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่ามีแพลนอยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่นี่ได้นะ งานจัดถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ ทุกคนมากันนะ
ขยับความสูงกันไปขยับความสูงกันไป
มาเลยครับแวะดูบ้านผีสิงก่อนได้นะครับมาเลยครับร่วมสนุกกันก่อนนะครับซื้อบัตรเข้าได้เลยนะครับเชิญนะครับ
เราใหม่สนใจเล่นซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยครับรับประกันความเสียวความมันกันแน่นอนครับ ยูฮู โอเคครับเบรกครับเบรกครับ เป่าแล้ว โค้งสุดท้ายครับสาวๆฮะแถมกันไปฮะแถมกันไปฮะ เล่นให้คุ้มเล่นให้คุ้มเล่นให้คุ้มอยากแถมอยากแถม
มาถึงวัดทั้งทีแล้วเราก็ต้องมาดูที่องค์เจดีย์ของวัดพระสมุทรเจดีย์กันเลยนะคะ ถ้ามองมาจากอีกฝั่งฟากน้ำนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นเจดีย์กลางน้ำเลยนะทุกคน เป็นอะไรที่งดงามมากๆ ประเทศไทยนะคะ มีแบบว่า วัฒนธรรมมีวัดวาอารามที่ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน
เราใหม่ครับพี่บอลไปตัวแล้วขึ้นมาเลยครับเราใหม่ครับ
มาดูบ้านผีสิงก่อนครับ ซื้อบัตรเข้าเลยครับ เชิญนะครับ
โอ้ยเดินชมงานได้สักพักหนึ่งเราก็เริ่มหิวแล้วอะทุกคนเราไปขอไปเติมพลังก่อนนะ นี่เลยเราจัดเป็นขนมจีนหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นน้ำยาผสมนะคะโรยผักแบบแน่นๆไปเลยค่ะ จุกๆไปเลยแล้วผักที่ร้านนี้นะคะ ก็เยอะมากๆนะคะ นี่เลยละลานตาไปหมดเลยทุกคนเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี พอกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปชมงานกันต่อเลย กินเสร็จแล้วก็เริ่มค่ำแล้วนะคะ ทุกคนไปดูบรรยากาศตอนเย็นกันเลยนะคะ ไปกันเลย
และรักของเราก็เป็นของหมดเพราะเธอก็คงไม่อยากจะทนเพราะอยู่กับคนแบบผมต้องมีแต่ความระทมและรักของเราก็เหมือนกระดาษที่มันไม่คมและผมก็เจ็บตลอดแต่ไม่ตลกในวันครบรอบของเราก็คือวันที่หกแล้วมันก็เป็นอีกวันที่รักของเรามันได้จบลงแต่ผมก็คงจะรู้ได้แล้วว่าผมก็ควรจะกด
เขาก็อยากได้นะประกาศ
มันไม่น่าเนี่ยหรอกว่ามันเลี้ยงเลี้ยงดูดูต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรด้วย
เออ
เดินตามในเข้ามาเลยจ้า ดอกไม้บริการกันตลอดแนวจ้า ซ้ายขวาเลยครับ เดินติดที่ในเข้ามาจ้า
เขาให้ขึ้นเหรอ
ที่ชื่ออะไรนี่หลานชายคนหล่อ นะวันนี้ก่อนหลานชายคนหล่อคุณพ่อ
คนนี้มันขายปลา
นี่ เห็นแขน
เดินได้เลย
ไม่กวนคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ป้าเดินได้นะครับพี่ชาย จอดได้รับเลยตัวใหญ่พี่ให้เรามานะครับพี่ไม่กด
นี่มาทำบุญได้เลยจ้ะ อาเรียนเชิญนะคุณพ่อคุณแม่คุณพี่สายทานศรัทธาท่านผู้ใจดีท่านผู้ใจบุญนี่เนี่ยลูกชายและลูกสาวเราคุณพี่คนนี้เนี่ยอย่าลืมแวะมาทำบุญตรงนี้กันสักก่อนจ้าเรียนเชิญได้เลยครับได้มาร่วมบุญสาธุกับน้องชายน้องสาวติดอีกหนึ่งแบงค์แต่อีกหนึ่งใบก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ
พี่ปลาปลาผม
ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะทุกท่านผู้ใจดีและเศรษฐีผู้ใจบุญนะได้มาร่วมบุญได้มาสร้างกุศลครับติดที่พระป่าลอยฟ้าเจ้าพระสมุทรเจดีย์ของเราไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนไม่ว่าจะเป็นอุโบสถวัดนะ
อย่านับไป
ฉะนั้นแล้ว
เฮ้ยลุงแกมาขายถึงนี่เลยเหรอ
หรอ
แกขายอยู่หน้าเอเชียทีกอะ
อ๋อแกขายตรงไอ้เจทีกอะ เออไม่เหมือนกับไอ้ผมอยากได้ห่วงกุญแจอย่างเดียว ไม่มีห่วง
ก่อนนั่งก่อนได้เลยพี่นั่งก่อนได้เลยจ้ะนั่งได้เลยนะครับนั่งได้เลยนะจ๊ะจะได้บิงโกเกมเชิญนั่งเลยพี่
จับเลยพี่
จะได้บิงโกเกมนั่งได้เลยนะครับเข้ามาร่วมสนุกกับบิงโกเกมก่อนได้
เออ
เข้ามาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกับบิงโกเกมก่อนได้เลยนะ
ได้ได้เลยได้จ้าสิบบาทสิบบาท
บิงโกเกมรอบนี้แจกรางวัลใหญ่ให้รางวัลใหญ่นะคะเข้ามานั่งก่อนได้เลยจ้า
มาไปด้วยแล้ว
นั่งก่อนได้เลยนะครับนั่งก่อนได้เลยนะจ๊ะรอบนี้รางวัลใหญ่นะคะนั่งได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะบิงโกเกมเชิญนั่งเลยพี่
สิบบาทสิบบาทโป่งวิเศษเออ สิบบาทสิบบาท วันโอ้ย
จะได้บิงโกเกมนั่งได้เลยนะคะบิงโกเกมรอบนี้รางวัลใหญ่นะจ๊ะเลือกได้ทั้งร้าน
ได้แล้วเหรอ นั่นลง
นั่งก่อนได้เลย
เดี๋ยวครับมาเปลี่ยนผม
นั่งก่อนได้เลยนั่งก่อนได้เลยเลือกได้ทั้งร้านเลยครับนั่งได้
เดี๋ยวมาใหม่ลูกเดี๋ยวมาใหม่
เพราะว่าฝั่งนู้นก็จัดฝั่งนู้นก็จัด
พอมืดลงนะคะทุกคนไฟที่ติดไว้กับองค์เจดีย์นะคะก็สว่างงดงามมากๆเลยนะคะทายกันนะคะว่าเป็นรูปอะไร นั่นก็คือรูปธงชาตินั่นเองนะคะแดงขาวน้ำเงินนี่เลยบรรยากาศแบบนี้นะคะหาไม่ได้จากประเทศอื่นนะคะหาได้แค่ที่ไทยที่เดียวบรรยากาศไทยๆแบบนี้นะคะงาน ประจำปีงานวัดแบบนี้นะคะก็แบบว่าสวยงามวิจิตรการตามาก เอาล่ะทุกคนเราก็พาทุกคนเที่ยวตั้งแต่เย็นจรดค่ำเลยนะคะเราก็จะขอตัวทุกคนกลับบ้านก่อนนะใครที่อยากมาชมงานเหมือนกับเรานะคะงานจัดถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาสองห้าหกแปดนะคะรีบๆมากันนะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะนี่นะคะสุดสายสุขสวัสดิ์นะคะเลี้ยวซ้ายนะคะก็จะเจอไฟประดับตามทางอย่างนี้เลยนะคะวิ่งตามไฟไปเลยก็จะเจองานนะคะ งานจัดที่วัดพระสมุทรเจดีย์นะคะใครที่นำรถมาก็จะเสียเรื่องเอ่อที่จอดรถมีน้อยนะคะแล้วก็เสียค่าจอดรถนะคะใครที่ไม่แบบว่า ไม่สะดวกก็อยากให้นั่งรถประจำทางนะคะมาลงนะคะแล้วก็เดินอีกนิดนึงหรือใครจะนั่งวินก็ได้หรือใครที่แบบว่าไม่ได้ ซีเรียสเรื่องเอ่อค่าที่จอดรถนะคะก็มอเตอร์ไซค์คันละยี่สิบบาทนะคะส่วนเรื่องรถยนต์เราไม่ทราบจริงๆแต่ก็ไม่น่าจะเกินคันละร้อยหรอกเนาะ คงไม่เก็บกันแพงขนาดนั้นหรอก <laughs> ตลกตลกนะคะทุกคนอย่าคิดมาก เอาละค่ะแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวที่งานประจำปีอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะทำคลิปให้ทุกคนดูต่อไปนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้อาหารกลับไปก็คือกุ้งเผากับปลาหมึกย่างอย่างนี้เลย เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ คอมเมนต์กดถูกใจให้หน่อยนะคะ จะทำคลิปและพัฒนาช่องอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ฝากปายตากลมคนนี้ไว้ด้วยนะคะ อ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ